ทุกคนรู้จักไอตัวละครนี้กันไหมครับ ใช่ มันคือตัวเหี้ยอะไรกูยังไม่รู้จักชื่อมันเลย แค่รู้ว่ามันเป็นหมูสีชมพูมั้ง ซึ่งไอตัวนี้โผล่มาในชาวเดอร์ตอนที่ ยี่สิบแปด ซึ่งตอนนี้กัมโบลูกศิษย์เก่าของมุงดาวนะครับ ได้จับชาวเดอร์ไปที่เขาวงกตพิฆาต เพื่อที่จะไปแก้แค้น แต่ตัวเองก็หาทางออกไม่เจอ จนไปเจอกับเจฟฟี่ที่เป็นผู้เฝ้าวงกตที่กัมโบได้หามา แต่ใครที่เข้ามาในเขาวงกตเจฟฟี่ก็จะจัดการหมด แล้วก็ได้จับตัวกัมโบ และวิธีทรมานของเจฟฟี่ก็คือ เบ่งไอตัวนี้ออกมาจากตูด ใช่ครับ ฟังไม่ผิด เบ่งตัวนี้ออกมาจากตูด และความสามารถมันก็คือการเต้น การเต้นของมันน่ากลัวมากเลยครับ ไม่เชื่อมันก็ดูเอา
ขอความเมตตาด้วยเถอะใครก็ได้หยุดที
โอ้โห เป็นภาพที่น่ากลัวจริงๆนะครับ ขนาดมงดาวกูโดนมงดาวกูยังร้องขอชีวิตอะ